อ๋อ
ท้องขาว
อืม
เป็นมุง
ฮ้อนหวยอยู่ ข่อยฮ้อนอืม อืม เมนูนี่เป็นเมนูที่แบบ คิดบ่ออกเลยพี่น้องอ่อมคิดบ่ออกอ่อมอ่อมอ่อมไปอ่อมมาแหละอืมอ่อมไก่
ใครบ่หัวบ่หัวเอง
ไปหัวหัวอีกเลยตัว อืม เราอยากกินข้าวแรงเนาะถ้าพูดผักกับไก่นี่สิเน้นคุยเอา น้ำค่อยสด ว่าสิอ้อมน้ำว่าเจาะเอาสั่นเครื่องหมอเจ้าห้ามเนี่ย อืม ฮ้อน ปรุงจากเตาไหมไหมไหม เอามาขึ้นหาดเลย